ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง พ่อพลายเมฆาฟ้าแวบๆ หลังจากถูกโขลงขับออกข้อหาห้อยงูจงอางตงเตงตงเตงกลับโขลง ก็ต้องเดินเดี่ยวรอนแรม ไม่ลืมที่จะเก็บงูจงอางให้เรียบร้อยก่อนแล้วไปขออยู่กับแม่พังด้วน แม่พังบุษบา ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ให้แม่ด้วนเห็นใจว่าโดนป้าผู้มีขนายใจร้ายไล่มา ให้น้าบุษบารับเข้าโขลงหน่อย แต่ภูผาแม้จะเป็นเพื่อนเล่นกับเมฆามาก่อน แต่กลับมารอบนี้พี่เมฆาดูโตขึ้นเยอะนะ ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ เห็นแอบไปหากินกับพี่ไพลินกันสองต่อสอง ไม่ฟ้องแม่ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ภูผาจึงไม่ค่อยเชื่อเมฆาเท่าไหร่นัก เมฆาบอกพี่ก็โตแต่ตัวแต่หัวใจยังเหยาะแหยะขี้เหงาไม่อยากอยู่ตัวเดียว ขออยู่ด้วยหน่อยนะ ภูผาบอกไม่ได้ไม่ได้ พี่เมฆาโตแล้วต้องออกไปเผชิญโลกเพียงลำพังได้แล้วตามวิถีช้างพลาย น้องกาวใจกำลังน่ารักน้องพลายพิกุลกำลังโตเกิดพี่ตกมันกลัวพี่เมฆาจะเอางาเสียบพุงน้องๆ เมฆาบอกขออยู่ต่ออีกหน่อยน่าภูผาก็รู้อีกหลายปีกว่าพี่จะตกมัน แค่ตัวโตเกินวัยไปหน่อยเท่านั้นเอง เมื่อเมฆาพูดไม่รู้เรื่องภูผาผู้ไม่ค่อยไว้ใจพี่เมฆานักก็หาเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลา น้องขวัญใจช่างภาพก็กลัวพี่ภูผาจะเจ็บ เพราะเมฆาโตกว่าจึงเอาตัวมาห้ามทับกลายเป็นน้องกาวใจ แต่กาวไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นัก ห้ามพี่ทั้งสองไม่ไหว ก็ต้องถอยให้ทะเลาะกันไปเถอะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของหนุ่มๆเคลียร์ปัญหากันเอง น้องพลายพิกุลผู้มีงาคล้ายเมฆาอาจเป็นพ่อเดียวกันก็ได้จึงมีใจช่วยพี่เมฆา บอกพี่ภูผาให้พี่เมฆาอยู่ด้วยสักหน่อยจะไม่ได้หรือไง เมฆาบอกไม่เป็นไรน้องพิกุลเรื่องนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง สาวไพลินก็หัวจะปวดกับสองหนุ่มทะเลาะกันไม่เลิก แต่แม่ด้วนกับแม่บุษบาไม่ได้สนใจปล่อยให้เป็นเรื่องเด็กๆเขาคุยกันตามวิถีลูกผู้ชาย ความจริงเมฆาอาจเป็นญาติของภูผาหรือน้องไพลิน ถ้าเป็นแบบนี้เมฆายิ่งจะอยู่ในโขลงนี้ไม่ได้ สุดท้ายเมฆาต้องออกจากโขลงแม่ด้วนไป เพราะภูผาไม่ยอม หลังจากนั้นก็พบเมฆาออกมาเดินกินโป่งอยู่ตามลำพัง นั่นคือฉายาฟ้าแวบแวบแวบเข้าแวบออก เพราะยังไม่เป็นหนุ่มเต็มที่โขลงไหนๆคงยังไม่เข้มงวดถึงกับต้องไล่เมฆาขนาดนั้น แค่เก็บงูจงอางให้มิดชิดหน่อยแล้วค่อยเข้าไปหานะ เมฆาฟ้าแวบแวบ